ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกว่า คือปลากัดของผมเนี่ย ตอนแรกมันผสมพันธุ์กันเนี่ย มันได้ไข่ใช่ไหมครับ คือผมอ่ะปล่อยให้พ่อมันอ่ะอยู่กับไข่ แต่ทีนี้พอผ่านมาวันหนึ่งปั๊บ ไข่แม่งเหลือแค่นี้อ่ะดูดูอ่ะดูดู เนี่ย ไม่มีแต่ฟอง มันกินไข่หมดเลยไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยไอ้ตัวนี้แหละ กินไข่ แม่ง โคตรเสียดายเลย นี่นะครับ เหตุผลเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาพ่อพันธุ์มาเงี้ย บางตัวมันก็กินไข่ บางตัวมันก็ไม่กินไข่ แต่ตัวเนี้ยกินแน่นอน เพราะว่ามันไม่เหลือเลยครับ เนี่ยมันเหลือแต่ฟอง คือเสียเปล่าเลย ที่จริงอ่ะ ผมต้องได้ประมาณสักสามร้อยถึงสี่ร้อยลูกนะเนี่ย ร้อยตัว แต่ทีนี้มันกินหมดแล้วทำไงไม่รู้เนี่ย ก็เลยแต่วิธีแก้เรามีนะครับ เราต้องเอาพ่อปลาออกนะครับ ครับ ประมาณนี้เราต้องเอาพ่อปลาออก ตอนผสมพันธุ์เสร็จมันออกไข่ใช่ไหม เราก็ต้องเอาพ่อปลาออกด้วย ตัวเมียออกด้วย เพราะไม่อย่างนั้นมันจะกินไข่แบบนี้ครับ คือเราไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันกินแล้วไม่กินนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยที่ผมเจอมาเนี่ยมันกินแน่นอนครับ เพราะผมกลับมาอีกรอบนึงมาดูมันเนี่ย ผ่านไปหนึ่งวันหมดเลย ไม่เหลือเลย มาดูคอกนี้ครับ คอกนี้ผมก็เอาตัวผู้ออกไปแล้วนะครับ ซึ่งมันไข่มันก็ยังลอยอยู่ครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไข่ไหมขาวๆเนี่ย มันยังลอยอยู่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเจอปัญหาว่าพ่อมันกินปลา เอ้ย พ่อปลามันกินไข่เนี่ย เราต้องเอาพ่อกับแม่มันออกด้วย เราก็จะได้ไข่แล้วก็ไข่มันจะลอยได้เองนะครับ ก็คือว่ามันมีสเปิร์มเข้าไปในไข่แล้วอ่ะ มันจะลอยได้เองนะครับ เราไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะออกหรือไม่ออก แต่มันจะออกเป็นตัวได้นะครับ ผมลองแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ก็คืออีกประสบการณ์หนึ่งนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ